สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งสิงหา อ่า เริ่มต้นเดือนนี้นี่เปิดตัวได้ พระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จพอดีมีคุณลุงท่านหนึ่งเอาพระสมเด็จมาให้นะครับ สวยมาก เป็นพระสมเด็จที่สวย เนื้อหาเก่า มวลสารดีนะครับ ลงรัก รักก็เก่ามาก รักก็ลอกเก่ามาก สวยครับพร้อมกรอบกันน้ำนะครับนี่เดือนนี้เดือนสิงหานะครับ วันที่หนึ่งนะครับหนึ่งสิงหา นี่วันนี้ผมเปิดตัวสมเด็จเลย สมเด็จสวยๆ เก่าๆนะครับ ก็แบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันกันนี่แบ่งปันกัน ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาพี่พอดีเป็นพระเปิดหีบนะ ที่ลุงแกได้มาจากหีบแหละ แล้วแกก็ให้มาเผยแพร่ให้มาเผยแพร่นะครับ ก็ อ่า เผยแพร่ตามเหมือนเผยแพร่แหละเหมือนอย่างเงี้ยแค่แค่อ่าคิดเป็นค่ากรอบเป็นอะไรไปนะในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีโอนมีปลายทางนะครับสามร้อยห้าสิบบาท ทุกรายการนะครับ พร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ กันน้ำกรอบกันน้ำสวยๆอย่างนี้เลย สวยมาก สวยมาก นี่เลยนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ นี่ ทักมา นี่ไม่ได้เจอกันนานนะครับห่างหายเป็นนานมากนะครับ กับพระสมเด็จนะครับกับพระสมเด็จมา วันนี้มี มีสมเด็จมาเป็นเปิดหีบเยอะเลยแหละ เยอะเลย นี่พูดง่ายๆแหละ ช่วงเวลาที่ไม่ได้ทำก็คือ อ่า เจ้าของนะ คุณลุงเขาที่นั่นก็ผมบอกว่าให้ไปทำเนี่ยทำกรอบเนี่ย ทำกรอบเลี่ยมกันน้ำมาอย่างเงี้ย นี่เยอะๆเลยลุงเตรียมมาเยอะๆเลยเดี๋ยวผมทำคลิปให้อะไรเงี้ยเขาก็ อ่าได้มาจากการเปิดหีบนะหีบที่เขาเปิดกันน่ะ ที่ขุมสมบัติอะไรเขาเปิดกันนั่นแหละ ผมก็ไม่ได้ซักไซนะ แกบอก นี่แกเขาให้มาเยอะนะครับ เป็นหีบเลยนะครับเขาก็เอามา แกก็เป็นคนใหญ่คนโตนะครับอยู่ในวังอยู่ในวังนะครับ แกก็เอามาแบ่งปัน ก็มาใส่กรอบเนี่ยแกบอกใส่เกือบหมดละ เกือบหมดละอ่าก็ผมก็นัดแกว่าวันที่หนึ่งแล้วกันเดือนสิงหาเดี๋ยวผมเริ่มทำคลิปให้เนี่ยก็มา เริ่มเปิดตัวเลยนะครับ นี่สมเด็จล้วนๆเลยยาวเลยแน่นอนนะครับ นี่สวยๆทั้งนั้นดูหาเนื้อหาดูนะครับ ดูนะครับ แบ่งปันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาท มารายการที่หนึ่งปิดรายการเหมือนเดิมนะครับ ของเราปิดตามรายการเหมือนเดิมสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ นี่มีโอนมีปลายทางเอาแบบสบายใจกัน สวยไหมครับ ดูเนื้อหานะครับ ไม่ลงกล้องนะ ไม่ลงกล้องนะครับ เพราะว่ามัน ผมว่าลงกล้องมันก็ไม่ค่อยชัดอะไม่ค่อยชัดนะ ผมว่าผมเปิดไฟแล้วก็ส่องเข้าไปเนี้ย เนื้อจะดูชัดกว่านะครับ ผมซูมให้แบบ อ่า ร้อยเอ็กแล้วนะ นี่ นี่เลยนะครับสวยงามมากนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อหาสวย สวยมากนะครับ ดูเก่านะครับ นี่มีรัก มีทองแปะบางๆนะครับ นี่อ่ะอย่างนี้ชัดเจนแล้วแหละว่านะ นี่แบบเดิมเรานะ นี่สวยงามนะครับสวยงามสามร้อยห้าสิบบาทนะครับใครที่ชื่นชอบในพระสมเด็จในพุทธคุณนะครับนี่ของสมเด็จโตนะครับ จัดได้เลยนะครับเนื้อหาสวยมาก เนื้อหาสวยมวลสารดีนะครับนี่เก่าแห้งดูคราบกุคราบเก่านะครับ อ่านี่เลยนะครับ อ่ะชัดเจนแล้วล่ะ รายการที่หนึ่ง สามร้อยห้าสิบบาทนะครับปิดได้เลยบอกตามรายการตามหมายเลขมาได้เลยนะครับนี่แล้วก็ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ครับผม รายการที่สองครับ นี่โอ้โห องค์นี้เนื้อเหมือนงาเลยนะครับ เนื้อเหมือนงาเลยนะครับนี่เลยนะครับ นี่มีขอบบังคับพิมพ์มีอะไรเนื้อเหมือนงาเลยนะบอก เหลืองสวยเลยนะครับบอกเลยว่าสวยนะครับดูนะครับนี่ลงทองลงรักลงลงทองนะครับ ทาทองด้วย เนื้อเหมือนงาเลยนะครับทาทอง นี่สวยงามนะครับ สวยงามมากๆเลยนี่เลยนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับสมเด็จวัดระฆังนะ นี่ เนื้ออกงาเลยนะสวยงามใครที่ชื่นชอบเนื้อนี้นะจัดได้เลยผมบอกเลยว่าสวยนะครับ นี่เป็นสมเด็จเก่าๆนะครับเป็นสมเด็จที่เขาเปิดหีบสมบัติมานะครับ นี่เราไม่แจ้งดีกว่านะว่าของใครเนาะ ก็ให้เกียรติท่านนะครับให้เกียรติท่านท่านให้มาแบ่งปันในราคาเบาๆนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับสุดยอดแล้ว นี่ มีมาแบ่งปันยาวเลยนะครับเดือนนี้ทั้งเดือนเลยแหละนี่เพราะว่าท่าน ใช้เวลาในที่ผมไม่ได้ไลฟ์แบ่งปันพระสมเด็จไปเนี่ยไปทำกรอบนะครับทำกรอบนี้มา อ่า รายการที่สองครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับปิดก่อนได้ก่อนนะครับปิดได้เลยนะครับปิดได้เลยนี่ปิดก่อนได้ก่อนนะครับ ดูครับเนื้อตัวนี้โอ้โหเหมือนหินอ่อนเลย เนื้อแต่ละองค์นี่มันสุดยอดนะ ความเก่าถึงใจนะถึงใจนะครับถึงใจนะ นี่โอ้โหดูนะครับ สวยจริงสวยจริงนี่เลยนะครับนี่โอ้หลังมิชดาด้วยเอ้ยหลังเป็น เป็น เป็นเป็นบูตันใช่ไหมเป็นลายดอกไม้เป็นบูตันใช่ไหม ก็ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วลืมแล้วหันมาเห็นแบบลายเรียวๆเลย นี่เลยนะ อ่านี่เลย รายการที่สาม สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมกรอบสวยๆเลยนะครับกรอบเลี่ยมทองนี่กรอบไมคอนนะแต่เป็นกรอบ อ่ากันน้ำนี่ไปเลี่ยมเฉยๆเลี่ยมกันน้ำเฉยๆก็มีร้อยกว่าบาทนะครับนี่กรอบนี้เขาให้ไปอีกนะครับแบบสวยงามมากสวยจริงๆ สวยจริงๆเลยนะครับนี่อ่ะรายการที่สามครับ รายการที่สี่ครับ นี่ นี่สวยจริงนะครับดูเนื้อหานะครับดูพิมพ์ทรงนะครับ สวยมากสวยมาก นี่เขาให้มาแบ่งปันนะครับนี่เลี่ยมกรอบกันน้ำมานะลุงแกให้แต่ก่อนเคยทำให้แกอยู่ประมาณอยู่ประมาณ เดือนหนึ่งอ่ะก็ประมาณ เป็นพันองค์เหมือนกันนะผมทำให้แกไปผมทำให้ท่านไปนะประมาณเดือนหนึ่งชุดนี้นะ นี่อันนี้พอดีช่วงหลังๆมาช่างเลี่ยมเขาไม่ค่อยว่างนะครับนี่ เป็นพระที่รู้สึกจะเปิดหีบเมื่อ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วนู่นแหละครับนี่ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วนะครับ นี่ก็ลองศึกษาลองค้นคว้าหาข้อมูลดูนะครับนี่ผมมีหน้าที่แบ่งปันให้ท่านแค่นั้นเองนะครับ แต่หมดนะรอบที่แล้วเป็นพันองค์นะไม่เหลือในรอบนี้ท่านก็บอกว่า อ่าน่าจะได้อยู่ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละก็ทั้งเดือนแหละครับเดือนนี้ทั้งเดือนแหละนี่เจอกันได้เลยนะครับกับพระสมเด็จนะครับกดติดตามกดแชร์ไว้นี่เลยนะครับเจอกันใครชื่นชอบในสายพระสมเด็จนะครับพุทธคุณสมเด็จพุทธจันโตนะครับที่เลื่องลือนะครับก็จัดไป จัดไปนะครับนะ มารายการที่สี่ครับรายการที่สี่ครับ นี่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับชื่นชอบองค์ไหนปิดได้เลยนะครับอย่ารอนะครับอย่ารอนะครับนี่อย่ารอนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้นะครับเดี๋ยวไม่ได้ นี่ รายการที่ห้าครับ นี่เลยนะครับรายการที่ห้านะครับนี่เนื้ออกเหลืองเลยนะครับเนื้ออกเหลือง นี่เนื้ออกเหลือง เลยนะครับเหมือนงาเลยนะครับนี่สวยเก่าแห้งมากนะครับ นี่ เป็นพระที่ได้มาจากหีบเปิดหีบเมื่อแปดรู้สึกจะแปดเดือนเก้าเดือนที่แล้วนะครับนี่ลองค้นคว้าหาดูนะครับลองค้นคว้าหาดูนะครับ นี่ผมเคยทำคลิปไปเมื่อสามสองสามเดือนก่อนนะเดือนนึงเต็มเลยนะหมด พันพันกว่าองค์นะพันกว่าองค์นะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้นะเนี่ย รอบรอบรอบนี้ก็คืออ่าช่างเลี่ยมเขาพร้อมเขาเลี่ยมเก็บไว้ให้เพียบเลยนะครับคือเป็นพันเหมือนกันแหละรับรองเดือนนี้เจอผมได้ทั้งเดือนเลยนะครับนี่สมเด็จล้วนๆเลยนะครับ นี่ใครติดตามสายนี้นะครับก็เอาตามความชื่นชอบนะครับเอาตามความชื่นชอบนะครับดูเอาชอบแบบไหนก็จัดเอานี่ไม่ชอบปล่อยผ่านนะครับสามร้อยห้าสิบบาทมีโอนมีปลายทางนะครับ นี่มีโอนมีปลายทางนะครับผมนี่ รายการที่ห้าครับติดตามรายการนะครับติดตามรายการดูย้อนหลังก็แคปไว้ จดไว้นะครับอยากได้หมายเลขไหน ทุกรายการเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับเลี่ยมกรอบกันน้ำนี่เลย รายการที่ห้าครับ รายการที่หกครับ นี่โอ้โหดูเนื้อครับสวยงามมากนะครับสวยงามมากนี่ สวยงามมากเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับสมเด็จวัดระฆังนี่เนื้อหาดีนะครับดูนะครับเหมือนหินอ่อนเลย ความแห้งความเก่าได้นะครับความแห้งความเก่าได้พิมพ์ทรงได้นะครับนี่ ลงทองให้ด้วยทาทองให้ด้วย อันนี้ชัดเจนนะครับผมว่าชัดเจนชัดเจนนะครับนี่ชัดเจนนะครับความคาบคาบเก่าเก่ามีหมด อยู่ในนี้ครับใครชื่นชอบก็จัดไปนะครับนี่ อันนี้เป็นลายกระหนุกหรือลายบุตันเนี่ยจำไม่ได้นะไม่ได้ไลฟ์นานนะครับเขาไม่ได้ถามเขามาด้วยลืม <laughs> ในเวลานะครับเอาเท่าที่รู้เลยนี่ใครรู้ก็จัดไป เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นของรัชกาลที่สี่แหละถ้าเป็นอย่างนี้นะนี่ นี่เป็นกระหนุกนะกระหนุกนะ นี่ อ่ะรายการที่หกครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับปิดได้เลย รายการที่เจ็ดครับนี่ลงรักปิดทองนะครับ ปิดทองเดี๋ยวผมมีอีกชุดชุดชุดหนึ่งเนี้ยเนี่ยวันนี้เลยเดี๋ยวผมแบ่งปันดูนะครับเป็นชุดที่รักเก่ามาก นี่เก่ามากเลยนะครับนี่ เก่ามากสวยมากเลยล่ะนี่ นี่เลย นี่ถึงทรงดีนะครับ นี่พร้อมกรอบกันน้ำนะครับนี่พร้อมกรอบกันน้ำสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ แบ่งปันกันเอาตามความชื่นชอบนะครับเอาตามความชื่นชอบนะครับนี่พอดีผมเคยไลฟ์ให้คุณลุงเข้าไปแล้วประมาณพันกว่าองค์นะ รู้สึกจะเดือนกว่านะหมดเต็มๆเลย อันนี้พอดีช่างเลี่ยมเขาไม่ว่างนะครับก็เลยพอผัดๆไปก็เนี่ย ท่านสะสมมาเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วประมาณพันกว่าองค์เหมือนกันนะเดี๋ยวผมแบ่งปันไปเรื่อยๆนะครับแบ่งปันไปเรื่อยๆชื่นชอบก็กดติดตามไว้เดี๋ยวมีมาไลฟ์ตอนเช้าๆอย่างนี้นะครับแบ่งปันกัน รายการที่เจ็ด สามร้อยห้าสิบบาทได้ราคาเบาๆอย่างนี้นะครับนี่ได้ราคาเบาๆอย่างนี้เลยเผยแพร่ครับเผยแพร่ นี่เลยนะครับกรอบก็สวยพระก็สวย ไปเลี่ยมนี่ก็ประมาณร้อยกว่าบาทกรอบนี่ก็ร้อยนึงก็ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าบาทมีแน่นอนนะครับนี่แต่นี่เราแบ่งปันกันแบบ อ่าบ้านๆนะครับบ้านๆนะครับกันเองกันเองเลยเหมือนตั้งเผยแพร่นะครับตั้งเผยแพร่ รายการที่เจ็ดครับนี่ ยังไม่รวมตัวพุทธคุณของพระนะยังไม่รวมตัวพุทธคุณของพระนะ นี่พูดง่ายๆเลยล่ะคือแบ่งปันกันแบบกันเองกันเองบ้านๆนะครับนี่เลยสามร้อยห้าสิบบาท มีโอนมีปลายทางนะครับ นี่เนื้อหาสวยแห้งเก่งเก่ามากนี่เลยนะครับทาทองนะ ลงทองเลย สมเด็จนะครับพิมพ์ทรงสวยนะครับเกศทะลุซุ้มเห็นไหมครับเนื้อหาดีนะครับ เนื้อหาดี นี่ นี่เลยนะครับ รายการที่แปดครับ รายการที่เก้าครับปิดตามรายการนะครับโอ้โหองค์นี้สวยมากดูเนื้อนี่ครับความแห้งความเก่าขององค์พระนี่ได้นะครับจัดให้เลย ได้เลยนะครับนี่ นี่พร้อมกรอบนะครับกรอบกันน้ำทุกองค์ทุกรายการเลยไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับไปแขวนได้เลยนะครับนี่ไปแขวนได้เลยนะครับ นี่เลยรายการที่เก้าครับ นี่เลยนะครับรายการที่เก้า สามร้อยห้าสิบบาทครับราคาเบามากเบามากเอื้อมถึงทุกท่านได้พุทธคุณดีๆไปใช้กันนะครับ นี่มีโอนมีปลายทางนะครับผมนะเบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะครับ นี่แฟนคลับผมมีอยู่แล้วนะครับนี่ นี่ นี่องค์นี้สวยงามมากนะครับแต่กรอบเขาจะมีร้าวนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรไม่ได้เสียหายนะครับเน้นที่องค์พระนะครับเน้นที่องค์พระนะครับ นี่สวยงาม นี่ลายกระหนกนะครับ รายการที่สิบครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ นี่ นี่เนื้อออกโซนแบบเหลือง เลยนะครับเหมือนเหลืองเลยนะครับ เหมือนกล้วยเลยนะ สวยแห้งนะครับเหลืองแห้งเหมือนน้ำผึ้งเลยอะ <coughs> โทษทีนะครับเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับอันนี้สวยๆแบ่งปันกันเลย สามร้อยห้าสิบบาทรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดบาท นี่เนื้อออกโซนเหลืองเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับกล้วยเลยครับว่าแก่กล้วยนะแบบนี้นี่เนื้อกล้วยนะ ก็ดูครับดูครับเอาตามภาพเลยนะครับนี่แบ่งปันกัน นี่ชอบองค์ไหนก็ปิดได้เลยนะครับปิดได้เลยปิดก่อนได้ก่อนนะครับปิดตามรายการปิดตามหมายเลข รายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสองครับชุดนี้คราวนี้จะเป็นแบบผมคัดมาให้ผมเห็นชอบผมชอบนะ ลักดำนี่ลักเนี่ยลอกออกเป็นแผ่นๆเลยเนี่ยดูด้วยความเก่านะครับ นี่อายุอานามต้องได้นะครับลักถึงจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับเนี่ย ลักลอกออกเป็นแผ่นๆเลยนะครับเนี่ย สวยงามมากดูสิครับความแห้งความเก่าขององค์พระนะครับนี่เลย ความแห้งความเก่าขององค์พระนี่ลักออกเป็นเป็นแผ่นเลยลักดำสวยมากแล้วชุดนี้ สวยจริงสวยจริง เห็นไหมครับ นี่โอ้โหดูลักครับเก่ามากนะครับทาลักไว้เนี่ยนี่ทาลักแล้วก็เนื้อหาเนี่ยเก่ามาก รายการที่สิบสองครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับติดตามรายการ รายการที่สิบสามครับนี่ นี่เลย นี่ รายการที่สิบสามนะครับนี่ลักเก่ามากนะครับดูเลยผมซูมมาดูเลยลักออกเป็นแผ่นๆอย่างนี้ดูเนื้อหาพระนะครับสวยงามจริงๆนะครับสวยงามจริงๆบอกเลยว่าสวยสวยมากดูครับ จริงๆอ่ะรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสี่ครับ นี่ ลักดำ ลักนี่ลอกออกเป็นแผ่นๆสวยงามมากนะครับนี่เลยนะครับนี่อายุอานามได้นะครับถึงจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ดูเนื้อพระเลยครับแห้งแกร่ง เก่า นี่ แห้งแกร่งเก่ามาก นี่เลยนะครับโอ้โห อ่า ติดตามรายการครับสามร้อยห้าสิบบาทรายการที่สิบสี่ครับปิดได้เลยนะครับมีโอนมีปลายทางนะครับเอาแบบเบาๆบ้านๆกันครับผม แบบเบาๆบ้านๆกันแต่ปิดให้ไม่ตามรายการนะจะได้ตรงปกนะครับเนี่ยรายการที่สิบห้านะครับเนี่ย ได้ตรงปกนะครับเพิ่มไลน์เพิ่ม ไอ ดี มา เบอร์โทรนี้ก็เพิ่มได้มาดูภาพกันเพิ่มเติม นี่แล้วก็ส่งที่ยงที่อยู่มามีโอนมีปลายทางนะครับนี่ดูเนื้อหาพระนะครับเก่ามากแห้งเก่า นี่ นี่ครับลักเป็นแผ่นๆลอกสวยงามครับสวยงาม นี่เลยนะครับ นี่ รายการที่สิบห้านะครับ นี่เลย อ่าชัดเจนนะครับชัดเจน รายการที่สิบหกครับ นี่ลักออกเป็นแผ่นๆเลยผมชอบตรงลักนี่แหละลักเก่าดี ลอกออกเป็นแผ่นๆเลยนะครับสวยงามมาก สวยงามนะครับ นี่ดูความเก่าของเนื้อพระนะครับ นี่สวยมากสวยมาก รายการที่สิบหกครับ ปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการนะครับเลี้ยงกรอบกันน้ำทุกองค์ครับจะได้ตรงปกนะครับจะได้ตรงปก รายการที่สิบเจ็ดครับ นี่ สวยงามมาก นี่เลยนะครับดูเนื้อหานะครับ เนื้อหาพระนะครับนี่แห้งแก่งเก่าแล้วก็ลักเนี่ยลอกออกเป็นแผ่นๆเลย เก่านะครับนี่สวยงามรายการที่สิบเจ็ดครับพิมพ์ทรงดีด้วยนะครับนี่ได้ธรรมชาตินะครับได้ธรรมชาติ รายการที่สิบเจ็ดครับ มีไม่เยอะนะวันนี้ผมจะแบ่งปันอยู่ที่ ประมาณสัก อ่ายี่สิบหกรายการนี่ยี่สิบหกรายการค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆแบ่งปันไป นี่เยอะครับมีเยอะครับผมบอกเลยว่าวันนี้นำนำใจกันหนึ่งเดือนเต็มๆแน่นอนครับเจอกับชุดพระสมเด็จเนี่ยในวันแม่เนี่ยในช่วงเดือนวันแม่นะครับสิงสิงหาเนี่ย เดือนสิงหาเนี่ยนะ นี่เลยนี่ รักเก่าๆนะครับลอกเป็นแผ่นๆเนื้อหาพระเก่าๆนี่พุทธคุณสูงๆนะครับพร้อมกรอบกันน้ำนี่เลี่ยมทองอย่างนี้ราคาเบาๆสามร้อยห้าสิบไปไม่ต้องทำอะไรนะครับแขวนได้เลยนะครับแขวนได้เลยสุดยอดมากนะครับ รายการที่สิบแปดครับผม นี่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้าครับนี่ สวยงามมากนะครับ นี่เนื้อแห้งๆเก่าๆนะครับ นี่ดูรักเลยครับลอกออกเป็นแผ่นแล้วดูเนื้อหาพระเลยครับดูรักเก่า เก่ามากนะครับ พระสมเด็จนี่ต้องเน้นเก่าไว้ก่อนนะครับถึงยุคนะครับเพราะว่าเป็นพระที่อายุอานามร้อยกว่าปีนะ ร้อยกว่าปีนะนี่ บางท่านบางท่านนี่ก็สร้างประวัตินี่ก็ผมดูนะครับมียุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับผม ยุคต้นยุคกลางยุคปลายนี่ มีตั้งสามยุคนะครับสร้างไว้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับนี่ ท่านสร้างทุกวันสร้างทุกเรื่อยๆสร้างไปแจกไปสร้างไปแจกไปสร้างไปบรรจุกุไปอะไร เยอะแยะแล้วก็สายวังทำออกมาอีกนะครับนี่เพราะฉะนั้นพิธีตอนนั้นนี่โอ้โห อ่า ตามที่ได้อ่านนะเขาว่านะสมเด็จโตปลุกเสกไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ต้องไม่ไม่มีสมเด็จโตเป็นไปไม่ได้นะครับเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ นี่ความ ศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนี่ นี่เลย รายการที่สิบเก้านะครับปิดตามรายการนะครับชุดนี้เป็นชุด ทารักนะนี่ผมเลือกเอามาเปิดตัวเลยมีแค่นี้แหละนี่หมดแล้วนอกนั้นก็จะเป็นชุดแบบไม่ได้ทานะธรรมดาเยอะแยะเลยนะครับสวยงามมากมีเป็นพันน่ะอยู่ในหีบเลยนะครับอยู่ในหีบเลยที่เรียกก็ใส่หีบไว้เป็นพระหีบนะก็เปิดมาเจ็ดแปดเดือนที่แล้วครับผมเคยทำคลิปให้แกช่วง อ่าทำคลิปให้ท่านช่วงแรกๆไปแล้วนะครับก็ประมาณพันกว่าองค์นะผมทำไป แต่คราวนี้ช่างเลี่ยมเขาไม่อยู่นะ อืม ช่างเลี่ยมเขาไม่อยู่นะ อ่าเขากลับบ้านอ่าไปทำนงทำนาอะไรเขานี่แหละวันนี้เขากลับมาแล้วเขาก็เนี่ยมามาเริ่ม นี่เลยนะครับเริ่มทำไว้ให้ก็พอสมควรแล้วก็นัดหมายกันแล้วว่าผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนสิงหานะครับตั้งแต่กลางตั้งแต่ เนี่ยกลางกลางเดือนแล้วแหละท่านบอกว่าพร้อมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะเริ่มให้เดือนสิงหากันแล้วเริ่มทำคลิปให้เนี่ยเมื่อก่อนผมทำคลิปให้เป็นเป็นเดือนๆเลยนะนี่สมเด็จล้วนๆเลยสวยๆทั้งนั้นเลย นี่เนื้อหาดีๆทั้งนั้นเลยนี่ นี่ก็แบ่งปันกันไปนะครับรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบนะครับสวยๆเนื้อหาสวยๆราคาเบาๆสามร้อยห้าสิบพร้อมกรอบกันน้ำนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครับนี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับปิดตามรายการเลยนะครับปิดตามรายการเลยนี่เลยนะครับ นี่ บอกบางคนก็ชอบนะอ่าถ้าก็มาเนื้อเนื้อดีไม่ต้องพูดมากเขาบอกพูดไปเนี้ยแล้วก็ให้ดูพระไปอย่างเงี้ยเขาบอกชอบชอบชอบเขาบอก นี่บางที่บางนั้นก็โม้อยู่นะเขาบอก พูดอยู่อะไรอย่างนี้เลยนี่อ่ะตามนี้เลยจดเลยเลยนะครับนี่ไล่มาตามรายการเลยเลยแล้วก็ดูย้อนหลังก็ได้แคปไว้นะครับของผมเนี่ยดูเนื้อจะจะ เห็นภาพจะจะนี่เลยนะครับนี่ตรงปกแน่นอนนะครับขอบอกหมายเลขให้ตรงนะครับ แล้วก็บอกคลิปด้วยนะครับว่าออกวันไหนคลิปนี้ออกวันที่หนึ่งสิงหานะครับหนึ่งสิงหาสองห้าหกเจ็ดนะครับวัน วันพฤหัสที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกเจ็ดนะครับนี่คลิปนี้นะครับนี่ นี่ มีนะบางครั้งคุณอะไรนะ ดูคลิปสองเดือนที่แล้วแล้วก็ <coughs> ส่งเลยจะเกือบนะถ้าไม่ถามว่าเป็นพระอะไรอะไรอย่างนี้แย่เลยนะครับนี่นี่เอาตรงอันนี้เป็นพระสมเด็จคลิปนี้ออกหนึ่งสิงหาแล้วแล้วผมจะไล่ไปเลยหนึ่งสิงหาสองสิงหา ตามไปเรื่อยๆนะครับตามคลิปไปเลยนะครับตามคลิปไปเลยนะครับนะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับสามร้อยห้าสิบบาท สวยๆพร้อมกรอบกันน้ำอย่างนี้เลย นี่ ยี่สิบสองนี่ ลงลงรักนะครับทารักลอกล่อนความแห้งความเก่าได้นี่อายุอานามได้นี่เนื้อหาพระได้นะครับรักได้นะครับลอกล่อนเหี่ยว แห้งนี่ กรอบกันน้ำก็ได้สวยนี่ มีกรอบไมคอนให้ด้วยไปก็แขวนได้เลยนะครับนี่ นี่เลยนะครับแขวนได้เลยนะครับไม่ไม่ต้องกลัวน้ำนะครับไปเลี่ยมไปทำอะไรอีกอ่าแล้วก็กรอบพวกนี้อีกก็ประมาณสองร้อยน่าจะได้นะครับสองร้อยน่าจะได้แต่ต้องทำจำนวนเยอะนะผมว่าสองร้อยเนี่ยนี่ ก็ลองดูนะครับ นี่ใครชื่นชอบในพุทธคุณพระสมเด็จก็ปิดแบ่งปันไปใช้เป็นเป็นของฝากของขวัญได้นะครับในราคาสามร้อยห้าสิบบาท นี่อ่ะ รายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามนะครับ ดูนะครับเนื้อแห้ง เนื้อแกร่งเนื้อเก่าลักลอก นี่เป็นแผ่นๆเลยนะลอกออกเป็นแผ่นๆเลยนะ นี่ความเก่านะครับ สวยงามสวยงาม นี่ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสี่ครับนี่ สวยงามมากแห้งแก่งเก่านะครับนี่เลย ขอบกรอบสวยๆสามร้อยห้าสิบบาทมีโอนมีปลายทางนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าครับนี่ สวยๆเลยนะครับนี่เลย ยี่สิบห้ารายการที่ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบหกครับ รายการสุดท้ายวันนี้มียี่สิบหกรายการแบ่งปันยี่สิบหกรายการนะครับเดี๋ยววันวันพรุ่งนี้ก็มีอีกเดี๋ยวก็มีอีกเดี๋ยวจะหาสวยๆแบบแล้วก็ก็คัดเลี่ยมไว้แล้วแหละแต่คัดออกมาว่าจะเอาว่าจะเอาแบบไหนออกมาแบ่งปันคนกันนั่นเองนะครับ เนี่ยช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์นะครับผมติดตามรายการติดตามหมายเลขนะครับสามร้อยห้าสิบบาท มีโอนมีปลายทางนะครับมีโอนมีปลายทางนี่มีโอนมีปลายทางนะครับสวยๆเลย นี่ผมบอกเลยว่าชุดนี้สวยมากแล้วเพราะรักเก่ารักสวย นี่ แล้วก็มีแค่นี้นะชุดที่มีรักนะนอกนั้นก็ไม่มีแล้วนะครับนี่ ผมจะเปิดตัวในชุดนี้ก่อนนี่สวยงามนะครับเนื้อนี้ดูหาครับนี่ความแห้งความเก่าของรักนะครับของพระนะครับเนื้อหาพระ เนี่ยมันได้สัดได้ส่วนนะครับได้เป็นธรรมชาตินะครับก็ฝากไว้นะครับฝากไว้นะครับเดี๋ยวเดือนนี้เจอพระสมเด็จกันทั้งเดือนเลยนะครับทั้งเดือนเลยนี่ผมแบ่งปันทั้งเดือนเลยนะครับ นี่ไล่ไปเลยนะครับตั้งแต่วันนี้เลยวันที่หนึ่งนะครับนี่สวยๆในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับราคาบ้านๆนะครับราคาบ้านๆเป็นพระของลุงที่เปิดหีบนะครับลุงที่เปิดหีบเมื่อแปดเดือนที่แล้วนะครับแปดเดือนที่แล้วลองค้นหาดูได้นะครับว่าหีบเคยเปิดแปดเดือนที่แล้วนะครับเป็นชุดพระสมเด็จนะครับก็เอาออกมาแบ่งปันกัน ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับปิดได้เลยนะครับขอบคุณครับ